เฟีย เช้านี้จะกินน้ำอะไรอ่ะ
อ๋อเฟียกำลังจะสั่งซื้อชาเขียวอ้าวพี่ชิซื้ออะไรมาคะ
พี่ชีซื้อมัทฉะลาเต้มา
อุ๊ยกินชาเขียวเหมือนกันเลยค่ะ
ไม่นะมันไม่เหมือนกัน มันคนละอย่างกัน
อ้าว ไม่เหมือนกันตรงไหนมันก็เขียวๆเหมือนกันนะคะ
เออใช่มันมันก็เขียวเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าพี่รู้มาว่ามัทฉะมันมีประโยชน์มากกว่าแต่ว่าพี่ไม่รู้รายละเอียด
อ่ะงั้นหนูต้องไปหาคำตอบที่ไหนอะพี่
อ๋อพี่มีรุ่นพี่ชื่อดรมาริสาเป็นนักวิจัยอยู่ศูนย์วิสาหร้านเดี๋ยวพี่ลองโทรหาเขาดีกว่าเผื่อว่าเขาจะให้คำตอบเราได้
โอเคโทรเลยค่ะ
ฮัลโหล
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะพี่ด็อกเตอร์
วะอะลัยกุมุสสลามจ้ะน้องชีว่าไง
พี่บ้าหนูมีคำถามว่ามัทฉะกับ ชาเขียวมันต่างกันยังไงคะพี่
อ๋อเรื่องนี้นี่เองพี่กำลังจะชงมัทฉะกินพอดีเลยพอมีเวลาไหมล่ะเผื่อจะได้นั่งคุยกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวไปหานะ
ได้จ้ะโอเคค่ะเจอกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาพี่เขาที่ศูนย์วิสาหร้านดีกว่ามีเวลาไหมไป สลามอะลัยกุมค่ะพี่บา
อัสสลามจ้ามาจ้ามาจ้า
กำลังจะชงพอดีเลยใช่ไหม
ใช่ไหนอยากรู้อะไรกันบ้าง
หนูอยากรู้ว่าชาเขียวกับมัทฉะเนี่ยมันต่างกันยังไงคะพี่
อืมชาเขียวกับมัทฉะเนี่ยมันต่างกันตรงที่จริงๆอ่ะมัทฉะมันก็คือชาเขียวประเภทหนึ่งนั่นแหละแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ชาเขียวปกติอ่ะเอ่อมันจะเป็นใบชาที่มีการอบแห้งมาแล้วแล้วก็เวลาชงเนี่ยจะสังเกตว่าเราจะชงโดยที่ชงน้ำร้อนแล้วก็กรองกากออก อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นมัทฉะเนี่ยมันจะมาเป็นแบบผงๆแบบนี้ ผงละเอียดเป็นผงละเอียดของใบชาเวลาเราทานเนี่ยเราก็จะชงกับน้ำซึ่งจะดื่มไปทั้งน้ำทั้งผงเลยอืมชาทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีขั้นตอนการปลูกแล้วก็การแปรรูปที่ต่างกันอย่างชาเขียวปกติเนี่ยค่ะเขาก็จะปลูกกลางแสงแดดปกติ แล้วก็เอาไปเอาใบเนี่ยไปอบหรือไปทำให้มันแห้งก่อนนะคะจะไม่ได้มีการบดแต่ว่ามัทฉะเนี่ยค่ะเขาจะค่อนข้างปลูกพิถีพิถันนิดนึงก็คือเขาจะมีการคลุมแสงมากกว่า ยี่สิบ วันเลยนะคะเพื่อที่จะเหมือน ให้มีการสะสมของพวกสารอาหารต่างๆคลอโรฟิลล์สารกลิ่นรสต่างๆแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปบดให้เป็นผง
อื
อืม
ม
อืม
ซึ่งตัวมัทฉะเนี่ยจะมีพวกสาร antioxidant แล้วก็พวกสารสำคัญต่างๆหรือคลอโรฟิลล์อยู่มากมากกว่าพวกชาเขียวปกติ อ่าแล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมอูมามิด้วยแล้วก็สีเข้มกว่าด้วยค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อื ม
พี่อะอยากได้ยินมาว่ากินมัทฉะและแก้ง่วงได้มันจริงไหมคะพอดีเฟียอยากเลิกติดกาแฟอะค่ะก็เลยเผื่อว่าอยากลองไปกินมัทฉะแทนนะคะ
เหมือนพี่เลย อันเนี้ยพี่ก็หันมากินมัทฉะเพราะว่าอยากจะเลิกติดกาแฟเหมือนกัน
แล้วกินแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ง่วงเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เราเล่น ก็คือตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่ชินอาจจะเอ้ยมีง่วงอยู่บ้างตอนที่เราเปลี่ยนจากกาแฟไปเป็นมัทฉะแต่ว่าพอเราดื่มเป็นประจำสักพักเนี่ยมันก็จะเริ่มชินตอนนี้ก็อยู่ได้แล้วไม่ต้องกลับไปทานกาแฟแล้วค่ะ
เออมัทฉะกับกาแฟค่ะกินแก้ง่วงแล้วมันต่างกันตรงไหนคะสองตัวนี้ค่ะ
ถ้ากาแฟเนี่ยเวลาเราดื่มกาแฟเนี่ยเราจะมีการตื่นตัวได้ไวเพราะว่าคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยมันเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วแต่ว่ามันก็หมดฤทธิ์เร็วเหมือนกันค่ะอยู่ในอยู่มันสามารถอยู่ในกระแสเลือดได้ประมาณแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเองอืมในขณะที่มัทฉะเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีคาเฟอีนน้อยกว่าแต่ว่ามันสามารถที่จะทำให้เราตื่นตัวได้นานกว่าเพราะว่ามัทฉะเนี่ยจะมีพวกสาร L-theanine แล้วก็สารต่างๆในใบใบชาที่จะทำให้การปลดปล่อยแล้วก็การดูดซึมตัวคาเฟอีนเนี่ยเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปมันก็เลยอาจจะออกฤทธิ์ delay นิดนึงช้านิดนึงแต่ว่าอยู่อยู่ได้นานประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเลย
อืมมันก็จะตื่นตื่นนาน
อืม ใช่เรียกว่าถ้าเกิดว่าน้องอยากจะตื่นตัวเร็วอ่าก็ไปที่กาแฟแต่ถ้าอยากแบบเอ่อ เอ่ออยากแบบว่าตื่นตัวแบบว่าสดชื่นไม่ใจสั่นแล้วก็ผ่อนคลายอันเนี้ยไปที่มัทฉะได้เลยอืมแต่ว่าพี่อยากได้ประโยชน์จากหลายๆอย่างจากมัทฉะก็เลยแบบเออ
อืม
มากินมัทฉะ
และอย่างตัวมัทฉะนี่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่เลยค่ะมัทฉะเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในปริมาณที่สูงนะคะตัวหลักๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มของสารคาเทชินนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาร epigallocatechin gallate หรือ อี จี ซี จี ที่น้องอาจจะเคยได้ยินตัวนี้ อี จี ซี จี จะได้ยินบ่อยนะคะสารพวกนี้เป็นสารฟีโนลิกที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งจะไปป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายแล้วก็รวมไปถึงลดการเกิดโอกาสในการเกิดโรคด้วยไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจมะเร็งโรคเบาหวานหรือเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทอืมแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของแบบชะลอความแก่ด้วย
แต่ว่ามันช่วยลดความอ้วนด้วยใช่ไหมคะพี่
อุ๊ยมันก็มีส่วนค่ะมันก็ช่วยได้ตัวเพราะว่าตัวสารคาเทชินตัวเนี้ยมัน นอกจากมันมีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วนะมันยังช่วยในการเผาผลาญและเผาผลาญพลังงานและไขมันด้วยอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันช่วยทำให้เราลดความอยากอาหารด้วยอืม
เราไม่ผอม
ก็ก็ต้องทานให้มันถูกต้องค่ะก็คือมันก็มีส่วนช่วยใช่ปะล่ะเขาก็เลยสามารถที่ใช้เป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักได้แต่ว่าน้องต้องมีวิธีการที่มันเหมาะสม
อ่า อ่าถูกหลักโภชนาการ
อ่า น้องไม่ควรที่จะใส่ไซรัปหรือใส่น้ำตาลไม่อย่างนั้นมันก็ไม่ช่วยอะไรนะคะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีข้อดีอื่นๆอีกไหมคะ
มัทฉะเนี่ยค่ะช่วยในเรื่องของ สมาธิความผ่อนคลายด้วยอ่าเพราะว่าตัวมัทฉะเนี่ยจะมี L-theanine ซึ่งจะช่วยลดลดความเครียดนะคะแล้วก็ทำให้สมองเกิดการผ่อนคลายอ่ะอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของผิวพรรณอ่าเนื่องจากมีสารพวก antioxidant แล้วก็มีคลอโรฟิลล์ด้วยซึ่งจะช่วยในการแบบชะลอชะลอริ้วรอยลดเลือนริ้วรอยได้อืม
ทำไมมัทฉะมันแบบมีหลายสีจังเลยคะพี่บางทีหนูก็เจอแบบเขียวเขียวบางทีหนูก็เจอแบบเอออมเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงคะ
แบบนี้ใช่ไหม อ่าเนี่ยคิดว่าต้องถามก็เลยก็เลยเทไว้ให้ดูอ่าไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยก็คือมัทฉะเหมือนกันอืมแต่ว่าที่เห็นหลายสีเพราะว่ามันมีหลายเกรดค่ะเกรดมันต่างกันหลักๆเนี่ยจริงๆถ้าแบ่งจริงมันเยอะมากเลยนะแต่ว่าเอาแบบหลักๆเลยอ่ะก็คือจะสามารถแบ่งได้สองเกรด
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
ก็คือเกรดพิธีการหรือ ceremonial grade กับเกรด cooking หรือเกรดทำอาหาร
อืม
ถ้าอย่างตัวเนี้ยค่ะอันเนี้ยคือเกรดพิธีการสีเขียวเข้มตรงนี้ใช่แล้วก็สีที่แบบออกไปทางอมเหลืองนิดนึงอันนี้เป็นเกรดทำอาหาร
สีเขียวอืม อืม
มันต่างกันตรงที่ตัวเกรดพิธีการเนี่ยค่ะเขาจะมีเขาก็จะเก็บเขาจะเก็บจากตัว ยอดอ่อนใบชาที่เป็นการมาจากการเก็บเกี่ยวครั้งแรกซึ่งมันจะมีแบบสารอาหารเยอะมากเลยแล้วก็พวกคลอโรฟิลอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในนั้นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแบบสารต้านอนุมูลอิสระมีคลอโรฟิล มีรสอูมามิอยู่ในนั้นเยอะกว่าแล้วก็จะเห็นว่าสีมันก็เลยเข้มกว่า รสชาติเนี่ยก็จะนุ่มนวลนะคะแล้วก็จะไม่ค่อยขม
ถ้าหนูขอชิมได้ไหมคะ
อืม ได้ได้เดี๋ยวพี่ชงให้เดี๋ยวพี่ชงให้ดู อันนี้เป็นตัว ceremonial grade นะคะสีมันก็จะเข้มแล้วแต่แบบอาจจะแบบสามกรัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่เราที่แบบว่า
ใช้เยอะไหมคะ
เราไหวแค่ไหนหรือเราต้องการความเข้มข้นแค่ไหนเราจะดื่มแบบเพียวหรือว่าจะดื่มแบบลาเต้นะคะ
อืม คือทำไมเราใช้ที่ติดฟองคะพี่บะ มันจะได้ละเอียดเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าตัว เนื่องจากมัทฉะเนี่ยมันยังมีผงละเอียดของใบอยู่ถ้าเกิดเราไม่ทำให้มันเข้ากันเนี่ยมันก็จะตกตะกอน
ถ้าเราใช้
อ่า
อืมเรียกว่าตอนนี้
ช้อนคนล่ะคะ
จริงๆก็ได้ค่ะเราแต่ว่าแต่ว่ามันจะไม่ไม่ค่อยโฮโมจิเหมือนไม่ไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
มันจะไม่มันจะแต่ว่ามันต้องนานหน่อยเหรอ
อ๋อมันจะเป็น
อ่าใช
อ๋อ
ก้อนๆใช่ไหม่
อ่าเดี๋ยวเรา
อันนี้คือมันก็จะไม่หวานเลยเพราะเรากินแบบเพียว
ใช่ค่ะ อ่าสีจะเข้มหน่อยเดี๋ยวเราลองดูอีกตัวหนึ่ง
ได้ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
อันนี้จะเป็นเกรดตัว
เกรด
ลองลงมา
เกรดอ่า
cooking เกรดเอ่อเกรดทำอาหารแต่ว่าในเกรดทำอาหารเนี่ยมันจะมีมีหลายๆหลายๆเลเวลนะคะอันนี้เป็นพรีเมียมของเกรดทำอาหารอ่า
อืมสีมันจะแบบ
มัน
ใช่สีมันต่างกันเลยใช่
มีความเออสีมันต่างกัน
อ๋อแล้วก็จริงๆแล้วค่ะใช่เวลาเวลาชงอะค่ะอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบ
สีมันแก่กว่า
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาไม่ควรเกินนี้เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเป็นน้ำเดือดหรือมากกว่า แปดสิบ องศาเนี่ยมันจะทำลายสารต้านอนุมูลอิสระ
ก็คือเราก็ควรใช้น้ำเปล่าปกติ
ใช่แต่สามารถใช้น้ำอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ
อืม อุ้ยสีมันสีมันต่างแล้วเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้จะมีความแบบ
ใช่ เดี๋ยว เออเดี๋ยวจะให้เฟียลองชิมดูว่าไหวไหม
ปกติเฟียกินแต่ตัวที่เป็นชาเขียวนมอะค่ะ
<laughs> อ่าใช่ไหม
แต่อันนี้เพียวเลยนะคะคุณน้อง
ใช
ต้องลอง
่ อ่าน้ำก่อนนะคะ
อ๋อ
อ่าเห็นความแตกต่างไหมเอ่ย
นี่คือเขียวอันนี้คือจะติดเหลืองเหลืองเนาะอมเหลืองเขียว
อ่
ใช
อมเหลือง
า
่ อ่า อันนี้ก็คืออ่ามัทฉะแบบ ceremonial grade หรือเกรดพิธีการที่มีอ่าคลอโรฟิลล์สาร antioxidant สูงกว่าด้วยนะคะ แล้วก็รสจะกลมกล่อม ส่วนอันนี้เป็นเกรด cooking อ่ะเฟียลองชิมไหมว่า
ชิมอันไหนดีคะเขียนไหนก่อนกัน
อ่าให้ทั้งสองอย่างเลย
อูมามิ
รสชาติเป็นไงบ้าง
อืมก็จะมีความแบบขมนิดนึงแต่ว่ากินได้นะคะ
พอทานได้ไหมพอทานได้ไหม
ได้ได้อันนี้ได้เลยค่ะหมายถึงว่า
ได้ค่ะ
ขมปลายๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราใส่น้ำเปล่าด้วยหรือเปล่ามันก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้แบบใช่ใช่
ใช่ เฟียอาจจะไม่คุ้นกับมัทฉะถ้าแบบอันเนี้ยคือมันจะค่อนข้างขมนิดนึง
อันนี้คือเหมือนเหมือนแบบว่าที่เขาบอกว่ากินมัทฉะเหมือน
เหมือนกินหญ้า
แบบรสชาติหญ้าเออใช่จะเป็นประมาณนั้น
เออใช่แต่ว่า
แต่อันนี้อร่อยเลยอะค่ะ
อ่า
แต่ถ้าแบบรู้สึกว่ามันจะต้องหวานนิดนึงถ้าเราเคยกินน้ำหวาน
อ่าถ้าไม่ไหวใช่ไหมถ้าไม่
อ่า
ใช่
ไหวก็อาจจะแบบว่าเติมไซรัปได้อ่าไม่ว่าการหรือจะทานแบบลาเต้ก็ได้
อืม
อืม
อืมใช่
อืม
แล้วถ้าชงกับนมนี่ต้องใช้พี่บาแนะนำไหมว่าเป็นนมแบบ
แต่ถ้า อ่า ถ้าเกิดพี่แนะนำนะถ้าเกิดว่าอยากน้องอยากทำแบบลาเต้ขอไม่ให้ใช้นมวัว อืมถ้าเราอยากได้ประสิทธิภาพจากสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะคะอ่าไม่ควรใช้นมวัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอ่อนมวัวเนี่ยมันจะมีโปรตีนเคซีนโปรตีนเคซีนเนี่ยมันสามารถที่จะไปจับกับตัวสารคาเทชินได้แล้วมันจะทำให้ไปลดประสิทธิภาพของเอ่อตัวคาเทชินทำให้การดูดซึมได้ไม่ดีอืมพี่ก็เลยแนะนำเป็นนมพืชแทนนมโอ๊ตนมอัลมอนด์หรือว่านมถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ
นมวัว
อ๋อ
อืมแล้วถ้าถ้าอยากเอ่อได้ประสิทธิภาพนิดนะคะ
อืม
ทำไงรู้ไหมบีบมะนาว
อ๋อ
อืมบีบมะนาวเพิ่มเข้าไปเนี่ยการมะนาวพวกกรดซิเอ่อกรดซิตริกแล้วก็วิตามินซีในมะนาวเนี่ยมันจะไปช่วยให้เอ่อ สารแคทชินเนี่ยมีความคงตัวมากขึ้นเวลามันเข้าสู่ระบบทางเดินอาหารแล้วก็ทำให้เพิ่มการดูดซึมของสารพวกคาเทชินหรือ อี จี ซี จี ด้วยอืมเราก็จะได้แบบได้ได้ประโยชน์มากขึ้นใช่แล้วแถมยังได้ใช่อร่อยแล้วก็สดชื่นด้วยค่ะ
ความเปรี้ยวด้วยเนาะ ก็จะอร่อย เฮียก็ได้ความรู้มาเต็มที่แล้วเฮียว่าเฮียขอตัวก่อนดีกว่าเฮียจะไป
อืม ไปเลยเหรอ
จะไปแล้วจะรีบไปกดสั่งซื้อมัทฉะได้ค่ะว่าช่วงนี้มัทฉะ
ขาดตลาด
คือแบบขาดตลาดมากแบบเปิดปุ๊บกดตะกร้าคือไม่เคยทันนะคะ
ใช่ช่วงนี้เขากำลังฮอต
เดี๋ยวขอขอไปก่อนนะคะ
ไปเลยใช่ไหมอ่าโอเคค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณพี่บามากเลยนะคะวันนี้ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับว่ามัทฉะกับชาเขียวต่างกันไงด้วยทำให้เราแบบเออรู้ว่ามีประโยชน์มากกว่านั้นอีกไม่ใช่ว่าแค่เขียวเหมือนกันน่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อยู่เหมือนกัน ยินดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณน้องๆที่มีคำถามมาถามด้วยค่ะเพราะทุกคำถามศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล มีคำตอบ